ฝนกำลังตกลงมาอย่างแรงเลยนะคะ ตอนนี้ ยังไม่บ่ายสามดีเลยค่ะ แต่มืดเหมือนหกโมงเย็น ฝนตกลงมาหนักมากเลยค่ะ จากที่เห็นเมฆครึ้มไล่มาเป็นระยะระยะ ตอนนี้มาถึงบนยอดเขาแล้วนะคะ มาทั้งละอองฝนทั้งลมเลยค่ะ ทั้งความมืดเลยค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นมานั่งหลบอยู่บนศาลาบนยอดเขานะคะ ขึ้นมากราบพระประธาน อยู่บนศาลาบนยอดเขาค่ะ จากที่แดดจะจ้าฟ้าสว่างสว่างตอนนี้เหมือนหกโมงเย็นเลยนะคะ ก็จะมีพระประธานอยู่ตรงนู้นนะคะ ขึ้นมากราบพระประธาน ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะคะ รู้สึกว่าจะตกแรงขึ้นกว่าเดิมด้วยฝน ตรงนั้นก็จะเป็นองค์พระประธาน ปางอินเดียนะคะ โอ้ยลมมา มันนั่งหลบอยู่บนศาลาบนยอดเขานะคะเนี่ย จากตอนขับรถมานี่แดดจะจ้า เอามาถึงที่วัดนี่ฝนเทลงมาเลยนะคะ ตอนแรกก็ไปปล่อย ตอนนี้ก็หน่ำลงมาเลยค่ะ สงสัยคงจะติดฝนอยู่ในวัดนี่อีก หลายชั่วโมงเลยค่ะ ด้านนู้นก็จะมืดหน่อยนะคะ ศาลาไม่ได้เปิดไฟค่ะ เป็นศาลาเก่าบนยอดเขา ตรงที่มองเห็นเนี่ยมันจะเป็นหน้าผานะคะ ฝนตกแบบนี้ไม่กล้าเดินไปใกล้ค่ะ กลัวลื่น ตรงนั้นจะเป็นหน้าผาสูงชันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นมาบนศาลานะคะ ก่อนขึ้นมานี่ก็มีแม่ชีมากวาดไปแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ถึงวันที่สิบห้าจะมีงานที่วัดค่ะ ประชาชนเขาก็จะมาทำบุญกันเยอะ พรุ่งนี้ก็จะมีส่งน้ำพระ รู้สึกจะเป็นพระพระ ไอสารีริกธาตุนะคะ มาจากศรีลังกาค่ะ มาจากศรีลัง มาจากศรีลังกาเลยนะคะ แล้วก็พระสารีริกธาตุ พระอธิธาตุ ของหลวงตามหาบัวก็อยู่ที่วัดนี้ด้วยค่ะ ใครที่อยากส่งน้ำพระ และอยู่ใกล้ๆบริเวณวัดป่าภูผาสูงแห่งนี้ ก็ขอเชิญมาส่งน้ำพระ ในวันที่สิบสี่เมษายน ในวันพรุ่งนี้ได้นะคะ ฝนลงมารอบที่สามแล้วนะคะเนี่ย ลงมาแต่ละรอบนี้ก็จะเป็นละออง พร้อมกับลม ที่จับกล้องตรงนี้ก็เพราะว่า ตรงขาวๆที่เราเห็นนั้นเป็นหน้าผานะคะ เป็นหน้าผาลงไปเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะอยู่บนยอดเขาสูงเลย อยู่บนยอดเขาสูงเป็นหน้าผาสูงเลยนะคะ ขาวๆที่มองไปที่เห็นที่เป็นหมอกๆฝนนั่นนะคะ ก็จะเป็นหน้าผาลงไปเลย ลากันด้วยเสา คล้ายๆเสา พระเจ้าอโศกมหาราชนะคะ ที่สร้างขึ้นในอินเดีย สวัสดีค่ะ